แต่คนที่มาจากประเทศสิงคโปร์เนี่ยเริ่มเกิดสภาวะขึ้นมาแล้ว ผื่นมันจะขึ้น อ่าเขาก็สงสัยเหมือนกัน ดูลม เขาดูลมมาประมาณ สองสาม ปีแล้ว ผื่นขึ้น เขาไปหาหมอ เขาไปตรวจเลือดมันก็ไม่เจอความผิดปกติคนที่ดูลมมันจะมี อาอาการอะไรต่างๆเกิดขึ้นมาเยอะแยะเลยคนที่ดูลม มันจะเหมือนคนที่ป่วย อ่า คล้ายๆกับคนป่วยแต่ไม่ได้ป่วย ก่อนที่มันจะสงบเนี่ยมันต้อง วุ่นวายก่อน มันต้องปั่นป่วนก่อนนะเหมือนฟ้าหลังฝนเนี่ย ตอนฝนก่อนฝนจะตกเนี่ยโอ้ไม่รู้อะไรมั่งเนาะ มาลืดทืดเท่ามาละบัดเนี่ยเดี๋ยวก็ฟ้าฮ้องเดี๋ยวก็ ลมพายุปั่นป่วนไปเบิดล่ะ เห็นบ่เขาต้องอดทนในบัดเนี่ย อ่า ซึ่งเขา สงสัยว่ามันได้อะไรมั่งในการฝึกอานาปานสติ เขาจะถามว่าอันไหนคือวิปัสสนาไหนคือสมถะ ไม่ต้องไปสนใจนะ ครูบาก็เลยบอก บอกคนที่มาจากต่างประเทศนะ one stop service พอเข้าใจไหม one stop service จุดเดียวเบ็ดเสร็จ ไม่ต้องไปถามชื่อเลยว่ามีอะไรมั่ง องคุณของการตรัสรู้อยู่ในอานาปานสติหมดเลย ไม่ต้องไปสงสัยมัน ไม่ต้องไปรู้ชื่อธรรมะ ไม่ต้องไปหาเหตุหาผล อย่าไปเสียเวลานั่งคิดอยู่เลยเจริญให้มากทำให้มากซึ่งอานาปานสติสมาธิ one stop service นั่งรถตั้งแต่อุบลถึงกรุงเทพมับ ถ้าเราไม่เสียเวลานะไม่เสียเวลาไปทำอย่างอื่น ไม่เสียเวลาไปนั่งคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ สิ่งที่มันทำง่ายๆอย่างนี้คนทำได้ยากมากเพราะอะไร มันเสียเวลาไปกับความคิด เสียเวลาไปกับความคิดเล่นๆไป นี่แหละสิ่งที่มันทำได้ง่ายมากที่สุดแต่ทำได้ยากมากที่สุดสำหรับคน ที่ไม่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ มัว